สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้องชาว อาร์ ซีทุกท่าน ผมพล N สาม F นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวชุดไฟฮอสเกลนะครับ นี่ครับผมเป็นชุดไฟเอาไปติดตั้งในเฮลิคอปเตอร์นะครับผม โอเคครับ มาดูสิ่งที่เขามีให้นะมานะครับ ก็จะเป็นตัววงจรนะครับ แล้วก็จะมีสายออกมาที่ receiver นะครับ เสียบกับ receiver เพื่อให้เราสามารถสั่งงานนะครับ เปลี่ยน step ไฟโดยการผ่านสวิตช์รีโมทที่เราใช้เล่นนะครับ ก็เราสามารถจะเปลี่ยนรูปแบบไฟบนฟ้าขณะที่เราบินหรือข้างล่างก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ โอเคครับ เขาก็จะมีชุดตัวนี้มาให้นะครับ นี่นะครับ สายต่างๆก็จะต่อไฟก็จะมีไฟมาให้สี่ชุดเนี่ย แต่ว่าวงจรที่เขาให้มาเนี่ย มันยังมี output ไฟออกไปได้อีกสองชุดนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่เราเราอาจจะแบบอยากจะติดเพิ่มนะครับ แล้วก็เขาจะมีสายต่อนะครับ ก็อย่างเช่นเนี่ยชุดบางชุดมันจะเป็นสายสั้น คือมันแล้วแต่ขนาดของเฮลิคอปเตอร์นะครับ ถ้าเราต้องการต่อให้ยาวเราก็ใช้ชุดสายต่อนี้นะครับผม แล้วเขาก็มีขาฝาครอบไฟสเกลนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่เป็นลักษณะนี้นะครับ ไฟเขาจะมีมาให้สีแดงสีเขียวนะครับผม โอเค วิธีการต่อนะครับ เราก็เอาสายตัวนี้นะครับ มาเสียบที่เซอร์เอ่อมาเสียบที่ receiver ของเรานะครับผม จะเสียบที่ channel อะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการจะสั่งใช้งานนะครับ แล้วก็อย่างอันนี้ตัวอย่างผมเสียบที่ channel ห้านะครับ นะครับ ผมเสียบที่ channel ห้า แล้วผมก็สั่งให้ใช้งานที่สวิตช์ที่รีโมทนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้นี่ครับ นี่ครับผมกำหนดค่าเขาที่ channel ห้า เห็นไหมครับ ให้ใช้สวิตช์ E ในการควบคุมนะครับ เดี๋ยวผมป้อนไฟเข้าไป <coughs> อ่า นี่วงจรไฟของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนนะครับ ผมก็ดีดสวิตช์นะครับ แล้วก็รอประมาณสักไม่กี่วินาทีเขาจะเปลี่ยนรูปแบบไฟ เห็นไหมครับ นะครับ เปลี่ยนรูปแบบไฟไปแล้ว ถ้าเราต้องการให้เปลี่ยนอีกเราก็กดสวิตช์อีก อ่า เปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งแล้วครับ อ่า ลองเปลี่ยนอีก จะมีแบบอื่นอีกไหม อ่า คราวนี้ก็จะเป็นกระพริบอย่างนี้ ช้าลง อ่า นิ่งก็มีนะครับ กดอีก อ่า อันนี้คือดับนะครับ โปรแกรมมันก็จะลูปไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าเราชอบ step ไหนนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งาน ใช้ไม่ยากครับ ตัวนี้ ขอแค่กำหนดสวิตช์ใน channel ของรีโมทเราเป็นเท่านั้นเองครับ ก็สามารถใช้ชุดไฟฮอสเกลตัวนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ ครับผมจบคลิปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ มาเล่น อาร์ ซี กันครับ